เกือบ สอง ปีเต็มๆแล้วนะครับ ที่สงครามในกาซายังคงดำเนินอยู่ แล้วความหวังเรื่องการหยุดยิงที่เคยสว่างวาบขึ้นมา ก็กลับดับวูบลงไปในเวลาแค่แป๊บเดียว เกิดอะไรขึ้นกับข้อตกลงสันติภาพครั้งล่าสุดกันแน่ แล้วอนาคตของกาซาจะเป็นยังไงต่อไป เรามาหาคำตอบกันครับ เอาล่ะครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันที่จุดเริ่มต้นของจุดจบกันก่อนเลย นั่นก็คือเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เพิ่งเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ข้อตกลงสันติภาพต้องพังครูนลงมาอย่างไม่เป็นท่า คือเหตุการณ์ในเดือนตุลาคมปี หกแปด เนี่ย มันพลิกผันเร็วมากเลยนะครับ จากช่วงต้นเดือนที่เพิ่งจะมีความหวังมากๆกับแผนสันติภาพ ยี่สิบ ข้อ พอมากลางเดือนก็มีการแลกเปลี่ยนตัวประกัน ดูเหมือนทุกอย่างจะดีขึ้นใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลยครับ ปลายเดือนปุ๊บ การต่อสู้ก็กลับมารุนแรงเหมือนเดิมเป๊ะ นี่ถือเป็นช่วงเวลาที่หลายคนจับตามองเลยนะฮะ เป็นเหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ การที่ฮามาสยอมปล่อยตัวประกันชาวอิสราเอลเกือบ ยี่สิบ คน แลกกับนักโทษปาเลสไตน์อีกเกือบ สองพัน คนเนี่ย มันเป็นความคืบหน้าครั้งใหญ่จริง ๆ ในกระบวนการหยุดยิงครั้งนี้ แต่แล้วความหวังนั้นก็อยู่ได้ไม่นานครับ ทั้งฝั่งอิสราเอลโดยนายกเนทันยาฮูก็ได้ประกาศกลับมาโจมตีกาซาอีกครั้ง โดยให้เหตุผลว่ากลุ่มฮามาสเนี่ยละเมิดข้อตกลงหยุดยิงหลายต่อหลายครั้งเลย รวมถึงประเด็นเรื่องการส่งคืนร่างของตัวประกันด้วย การที่ข้อตกลงนี้มันพังลงเนี่ย มันน่าเศร้ามากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรามองย้อนกลับไปดูภาพรวมความสูญเสียที่มันมหาศาลจริง ๆ ตลอดเกือบ สอง ปีที่ผ่านมา ตัวเลขนี้มันน่าตกใจมากนะฮะ กว่า หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย คน นี่คือจำนวนชาวปาเลสไตน์ที่ต้องเสียชีวิตในกาซา แล้วที่สำคัญคือส่วนใหญ่ในนั้นคือพลเรือน คือผู้หญิง คือเด็ก แล้วไม่ใช่แค่เรื่องผู้เสียชีวิตนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ประชากรเกือบ สอง ล้านคน หรือคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของคนในกาซาทั้งหมด ต้องกลายเป็นผู้พลัดถิ่น ไม่มีบ้านอยู่ แล้วยังต้องเจอกับภาวะขาดสารอาหารอย่างรุนแรงอีก ความเสียหายมันไปไกลกว่านั้นเยอะครับ โครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นมาก ๆ อย่างโรงพยาบาล โรงเรียน ถูกทำลายไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ พูดง่ายๆคือพื้นที่ส่วนใหญ่ของกาซาตอนนี้ มันแทบจะอยู่อาศัยไม่ได้แล้ว แล้วมันยังกระทบไปถึงรากฐานการใช้ชีวิตเลยนะครับ ภาคเกษตรกรรม พื้นที่เพาะปลูกกว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เสียหาย นั่นหมายความว่าเรื่องความมั่นคงทางอาหารในระยะยาวเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากๆเลย ถ้าเรามาดูภาพรวมความสูญเสียของทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็จะเห็นว่ามันหนักหนาสาหัสจริง ๆ ฝั่งปาเลสไตน์นี่คือวิกฤตด้านมนุษยธรรมเต็มรูปแบบเลย ส่วนทางฝั่งอิสราเอลเองก็เจอกับผลกระทบทางเศรษฐกิจ และก็ความไม่พอใจของประชาชนในประเทศต่อการจัดการสงครามเหมือนกัน มาถึงคำถามสำคัญครับ แล้วทำไมสันติภาพที่ทุกคนรอคอยมันถึงไม่เคยเกิดขึ้นได้จริง ๆ สักที อะไรคืออุปสรรคที่แท้จริงกันแน่ ถึงแม้ว่าจะมีการหยุดยิงชั่วคราวได้บ้าง แต่มันก็มีอยู่ สาม ประเด็นหลักๆ เลยครับ ที่เป็นเหมือนกำแพงขวางกั้น ไม่ให้สงครามมันจบลงอย่างถาวรได้สักที ข้อแรกเลยนะครับ คือเรื่องสถานะของกลุ่มฮามาส อิสราเอลยืนยันว่าต้องปลดอาวุธ และรื้อถอนกลุ่มฮามาสให้หมดสิ้น ส่วนข้อที่ สอง ก็คือเรื่องการถอนทหาร ฮามาสก็ต้องการให้อิสราเอลถอนทหารออกจากกาซาทั้งหมดเช่นกัน และข้อสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กัน คือแล้วใครจะมาปกครองกาซาหลังสงครามจบ เรื่องนี้ยังคุยกันไม่ลงตัวเลยครับ พอเป็นแบบนี้สถานการณ์มันก็เลยวนกลับมาที่จุดเดิม เป็นทางตันที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออก แล้วอนาคตของกาซาจะเป็นยังไงต่อไปล่ะครับ เมื่อความหวังเรื่องสันติภาพมันพังทลายลง แล้วสงครามก็กลับมาเริ่มต้นอีกครั้งคำถามที่ยังคงแขวนอยู่ก็คือหนทางรอดของกาซาคืออะไร นี่เป็นคำถามที่น่าเศร้า และยังไม่มีใครให้คำตอบที่ชัดเจนได้เลยครับ